สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่านนะฮะวันนี้พี่แว่นมีอ่า wireless speaker จาก ttesports มาให้ชมกันนะฮะ นั่นก็คือนี่ฮะเขาใช้ชื่อว่า Battle Dragon Wireless Speaker นะ ไม่ได้ขึ้นชื่อว่า ttesports นะ นี่ด้านหน้าครับ ด้านหลังครับ นี่โอเคปกปกติเนี่ย เราจะเห็น wireless speaker มาแบบอันเดียว แต่ ttesports Battle Dragon เขาให้มา สอง อัน ซึ่งความพิเศษของมันคือมัน pair กันได้ มันเชื่อมต่อกันได้ ทั้งสายมีสายแล้วก็ไร้สายนะอ่ะโอเค เดี๋ยวพี่แว่นอธิบายให้ฟังแล้วกันเนาะไว้ก่อน ข้างในก็จะมีถุง ไม่มีถุงไม่ไม่ใช่ ttesports ครับ เอาไว้ใส่ลำโพงสองดอกนี้นะฮะ แล้วก็จะมีสายมาให้สองสายครับ สายนี้ครับเป็น ยู เอส บี ออกมาก็จะเป็นอ่า micro ยู เอส บี เป็นสายที่เหมือนชาร์จ Android นะครับผม เอาไว้ชาร์จ คำถามก็คือชาร์จกับคอมได้ไหม ได้ครับ หรือว่าจะเอาหัวเสียบของ Android หรือว่าของ Apple เนี่ยเสียบเข้าไปแล้วก็ชาร์จกับไฟบ้านก็ได้ครับ แต่ไอหัวเสียบเนี้ยในในในแพ็กเกจไม่มีมาให้นะฮะ ถัดมาก็จะเป็นสายสัญญาณครับ หนึ่ง ออก สอง เหมือนกันครับ นี่ฮะหนึ่งเป็นสเตอริโอครับ สองบั้งนะสองบั้งสเตอริโอออก สอง ครับ ซึ่งเขาให้สัญญาณเห็นไปบั้งเดียวเป็น mono นะ แล้วพอออกสองเนี่ยมันก็จะให้สัญญาณเป็นสเตอริโอซ้ายขวา โอ้ง่ายๆเลยฮะ โอเค คู่มือครับจำเป็นมากครับ ไม่งั้นนี่งงนะฮะ พี่แว่นงงนะ วิธีการ pair อะไรพวกนี้อ่านก็ง่ายครับดูภาพก็ทำตาม step by step หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ว่ากันไป มาดูลำโพงกันนะฮะ ที่สำคัญเนาะมันเหมือนกันทั้งสองอันอ๋อเอาไว้อันนึงแล้วกันมันเหมือนกันเป๊ะ ก็จะมีปุ่ม power ครับ กดค้างก็จะ on นะฮะ ปุ่มชาร์จไฟโดยใช้ micro ยู เอส บี นี่ฮะ ชาร์จอันเดียวก็ได้คู่ก็ได้ เพราะว่าสายมันหนึ่งออกสองนะฮะ ปุ่ม line in ครับ กรณีอ่ากรณีที่ใส่แยกกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวพี่แว่นสาธิตง่ายๆนะ สาธิตง่ายๆ อันเดียวก่อนแล้วกัน กด power ค้างอ๋อมาแล้วครับ ยังไม่ได้ต่อบลูทูธครับ ซึ่งถ้าพี่แว่นขี้เกียจต่อบลูทูธเสียบอ่าอันนี้ไม่ใช่ ต้องเสียบ in ตรงนี้ครับ แล้วก็ line in ที่มือถือปึ๊บ แล้วก็เปิดเพลงนะฮะทีนี้ อันนี้ลำโพงเดียวครับ สัญญาณมันอาจจะไม่ surround หรือว่าสเตอริโอพี่แว่นเปิดอีกอันนึง เสียบนะ อ่า
เธอจะขังฉันไว้ทำไม ในเมื่อใจเธอยังไม่ลืมเลือนสร้างภาพว่าเหมือนมีใจให้ฉัน
ถอดข้างนี้ ถอดข้างนี้บ้าง
เขาคนเก่าเธอยังฝังใจ ฉันคนใหม่ก็บอกรักกัน ตัวฉัน
อันนี้กรณี
มันก็เลยค่อนข้างสับสน
กรณีเสียบสายครับง่ายๆเนาะ ออกก่อน แล้ว ถ้าจะ ใช้บลูทูธล่ะครับผม ง่ายๆครับ <laughs> ปิดก่อนเนาะ อ่า ใช้บลูทูธก็โอเคเปิดบลูทูธใน device ของเราก่อน นะฮะแฟนเอาสายออกชักสายออกเปิดบลูทูธใน device ของเราครับเปิดรอไว้เลย แล้วก็กดเปิดก็กดค้างเหมือนเดิม จะต่อบลูทูธนะฮะต่ออันเดียวก่อนนะฮะแล้วก็กดบลูทูธค้าง ไฟมันก็จะบลิงฟิบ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 นี่ฮะ แล้วก็อ่ะเห็นปุ๊บพี่แว่นก็ pairing ครับ นี่ฮะได้ครับพอได้ปุ๊บมันจะขึ้นน้ำเงิน นะทีนี้พอได้ปุ๊บอ่ะลองเปิดดีครับรออะไร เพลงเพลงเดิม
อยู่กับฉันดูเหมือนมีใจ แต่แววตาเมื่อลอยคิดถึงใคร
ถ้าพี่แว่นอยากจะต่อสองอันพี่แว่นเปิดครับ
ให้เชื่อดีไหม
pause ก่อน เสร็จปุ๊บกดปุ่ม play ครับ กดปุ่ม play พร้อมกันปุ๊บเขียวครับ เขียวคู่แสดงว่า ออกสองข้าง
ย้ำตลอดว่าเธอ
อ่า
รักกันทั้งที่ปากกับใจไม่ตรง
เบาได้ตรงนี้
เลยงงตรงที่ฉัน
พอดพอดได้ นี่ play ได้
ของใจในรักของเธอที่เธอนั้นบอกกับฉันแค่สงสาร
มันดูมีมิตินะ
หรือว่าเธอกลัวจะเหงา
เออพอวางไว้มันมันมันซ้ายขวา
เมื่ออยู่กับฉันแล้วเธอทำไมไม่เลือกรักเขาใจคนเรา ทำไมมันช่างโลเล เก็บ
เป็นยังไงกันบ้างครับผม test กันสดๆนะฮะสำหรับอ่า ttesports Battle Dragon Wireless Speaker สองตัวนี้นะใช้งานง่าย ซื้อมาอันซื้อมาแพ็คหนึ่งอ่ะแบ่งให้เพื่อนใช้ก็ได้ หรือว่าจะต่อเป็น สอง อันสเตอริโอซ้ายขวาแล้วมันดูแบบมีมิติจริงๆฮะโอเค วันนี้คร่าวๆนะผมพี่แว่นแล้วก็ ttesports Battle Dragon ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ